เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศในช่วงสงกรานต์นะครับผมปีนี้ผมจะมาแนะนำหูฟัง True Wireless แบบกันน้ำ3รุ่นด้วยกันนะครับซึ่งบอกเลยว่า 3 รุ่นนี้นะครับกันน้ำได้ดีมากๆเสียงดีแล้วก็ราคาจับต้องได้นะครับเผื่อใครที่เอาไปใช้งานแล้วโดนน้ำสาดโดยไม่ได้ตั้งใจนะฮะมาดูกันเลยดีกว่าว่ามีรุ่นไหนบ้างมาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้นี่คือแบบราคาย่อมเยาวที่สุดแล้วนะครับตัวนี้ก็คือ Divinus Austia นะครับผม ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นของเขาคือ 1,050 บาทเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นช่วงราคาที่จับต้องได้ง่ายเลยนะฮะโดยในรุ่นนี้นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับตัวเคสที่เล็กนะฮะพกพาง่ายสะดวกน้ำหนักเบานะครับตัวหูฟังเองก็มีขนาดที่เล็กด้วยเช่นกันฮะใส่สบายแน่นอนนะครับและตัวนี้เขาก็จะมาพร้อมกับมาตรฐานในการกันน้ำเป็น IPX7 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับส่วนแนวเสียงของเขานะครับจะเป็นโทนที่แบบนุ่มๆหน่อยนะครับฟังสบายๆเรื่อยๆใครที่ชอบประมาณนี้ลองดู Divinus Austia ได้เลยครับ มาต่อกันที่ตัวที่2ครับผมอันนี้จะเป็นของทางแบรนด์ EarFun นั่นเองนะครับตัวนี้ขยับราคาขึ้นมาอีกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพราะว่าราคาอยู่ที่ 1,190 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้จะเป็นหูฟัง True Wireless ที่เป็น in ear แบบทรงก้านเนาะสวมใส่ก็สบายแล้วก็กระชับด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐานในการกันน้ำแบบ IPX7 ด้วยเช่นเดียวกันเนาะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับก็คือตัวเคสนั่นแหละนะครับตัวนี้มันจะมีความโฉบเฉี่ยวหรูหรามากขึ้นนะครับดีไซน์สวยแล้วก็น้ำหนักเบานะฮะส่วนในเรื่องของแนวเสียงนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น character ฟังแบบสนุกสนุกเลยนะครับใครชอบฟังเพลงป๊อปเพลงป๊อปร็อกนะครับตัวนี้เบสแน่นฟังสนุกแน่นอนครับ และตัวสุดท้ายนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่านี่คือหูฟังอยู่ในระดับท็อปสุดเลยเนาะเผื่อใครที่ต้องการคุณภาพดีๆนะครับนั่นก็คือ Jabra Elite 10 ตัวนี้นั่นเองครับตัวที่เป็นเรือธงของค่ายเขาเลยนะฮะตัวนี้นะครับนอกจากใส่สบายแล้วนะครับเขายังมาพร้อมกับตัวดีไซน์ด้านในที่เป็น semi open ด้วยนะครับทำให้การระบายอากาศเนี่ยสามารถที่จะถ่ายเทได้สะดวกนะครับใส่สบายขึ้นนะครับแล้วก็ fitting การสวมใส่เนี่ยคือไม่เจ็บหูเลยนะฮะนอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับมาตรฐาน IP57 ด้วยนะครับกันทั้งน้ำกันทั้งฝุ่นเลยนะฮะซึ่งไม่ใช่แค่ตัวหูฟังนะครับยังมาพร้อมกับตัวเคสที่สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้เป็น IP54 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแข็งแกร่งทั้งตัวหูฟังและตัวเคสเลยแหละครับตัวเสียงของเขาเองนะครับจะเป็นโทนเสียงที่มีรายละเอียดสูงนะครับให้เวทีเสียงกว้างรายละเอียดชัดเจนเบสก็แน่นมีแอปพลิเคชันให้ปรับเพิ่มได้และที่สำคัญนะครับตัวนี้ไมค์ชัดทีเดียวครับ
ก็ลองฟังเสียงดูนะครับ ตอนนี้ผมก็จะยืนแบบว่าอยู่ตรงถนนนะครับ ก็จะมีรถวิ่งแบบนี้เลยนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ลองสังเกตเสียงดูนะครับ
ใครที่ต้องการคุณภาพดีๆในราคาที่แบบไม่แพงจนเกินไปตัวนี้สามารถจัดได้เลยครับกับ Jabra Elite 10 ฮะและนี่ก็คือทั้ง3ตัวนะครับที่ปีนี้ผมหยิบมาแนะนำเนาะสำหรับหูฟังที่สามารถกันน้ำได้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันมีหลายช่วงราคามากๆเนาะตั้งแต่พันต้นๆนะครับจนถึงแบบเน้นคุณภาพดีๆอย่างตัว Jabra Elite 10 ที่อยู่ประมาณ 7,000 นะครับแต่บอกได้เลยว่าทั้ง3รุ่นนี้นะครับสามารถเลือกซื้อไปใช้งานได้แบบสบายใจนะครับหายห่วงแน่นอนในช่วงสงกรานต์ปีนี้ไม่ว่าจะโดนน้ำสาดโดยบังเอิญนะครับหรือว่าจะเป็นการใส่ไปเล่นแบบตั้งใจอันนี้ก็แล้วแต่เลยรับรองว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับส่วนใครนะครับที่ต้องการซื้อไปเป็นของฝากเนาะไปเป็นของขวัญให้ลูกให้หลานเนาะในช่วงสงกรานต์นี้นะครับก็สามารถจัดได้เลยนะครับแต่ละรุ่นนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงราคาที่ประหยัดแล้วก็สามารถที่จะให้คุณภาพที่ดีได้นะฮะ และแน่นอนครับว่ามันไม่ใช่แค่ว่าดีเรื่องของการกันน้ำอย่างเดียวเท่านั้นนะครับในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับแต่ละรุ่นเนี่ยก็มี character เสียงที่โดดเด่นแล้วก็คุณภาพดีแน่นอนนะครับซึ่งในปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะฮะเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับผมเมาไม่ขับนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ช่วงหลังสงกรานต์นะครับสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับผม